สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆ มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ ฝากประโยคเด็ดๆ ไว้เป็นข้อคิดเตือนตน สิบ ประโยคที่คนมีความสุขมักพูดกัน หนึ่ง ช่างมันเถอะ สอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สาม เลือกมองในด้านบวก สี่ ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ ห้า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ หก อยู่กับปัจจุบัน เจ็ด ปล่อยวางบ้าง แปด มีความสุขที่ไม่เดือดร้อนใคร เก้า สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนที่มีค่า สิบ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สิบ ประโยคที่คนประสบความสำเร็จเขาใช้กัน หนึ่ง ต้องวางแผนก่อนค่อยทำเสมอ สอง ใช้ทุนที่ตัวเองมีให้มากที่สุดก่อน สาม มุ่งที่วิธีการไม่ใช่ผลลัพธ์ สี่ ไม่เลียนแบบมั่วซั่ว ห้า ไม่เชื่อตัวเองทั้งหมด หก ไม่ฟังเสียงของคนทุกคน เจ็ด ไม่เริ่มด้วยตัวคนเดียว แปด ไม่ทำตัวยุ่ง เก้า ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา สิบ ต้องพอเพียงกับทุกอย่าง สิบ ประโยคที่คนโชคดีคิดไว้ในใจเสมอ หนึ่ง โชคดีจังที่ยังมีงานทำ สอง โชคดีจังที่ยังมีข้าวกิน สาม โชคดีจังที่ยังมีครอบครัว สี่ โชคดีจังที่ยังมีเพื่อน ห้า โชคดีจังที่ยังมีแผ่นดินอยู่ หก โชคดีจังที่ยังมีที่นอน เจ็ด โชคดีจังที่มีคนให้รักและดูแล แปด โชคดีจังที่ยังได้เห็น ได้ยิน ได้ฟัง เก้า โชคดีจังที่ยังหายใจได้ด้วยตัวเอง สิบ โชคดีจังที่ได้มาฟังบทความนี้ หาความสำเร็จเฉพาะตน หาความสุขเฉพาะตัว แค่นี้เราก็โชคดีมากแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ กับบทความในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อคิดอะไรดีๆบ้าง ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ